สวัสดีครับ ผมศาสตรา พีระมาน รายการ Art of Feng Shui ฮวงจุ้ยปัญจธาตุ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องตำแหน่งของห้องนอนเจ้าของบ้านนะครับ เพราะมีหลาย ๆ ท่านถามเข้ามานะครับว่าตำแหน่งห้องนอนของเจ้าของบ้านจะต้องอยู่บริเวณหลังบ้านเสมอ ห้ามอยู่บริเวณหน้าบ้าน สาเหตุก็เพราะว่าจะมีผลให้ลูกหลานที่อาศัยอยู่ภายในบ้านหลังนี้ เชื่อฟังเจ้าของบ้านนะครับสำหรับตำแหน่งห้องนอนของเจ้าของบ้านในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุถือว่าเป็นตำแหน่งที่ค่อนข้างสำคัญมากนะครับ เพราะเป็นตำแหน่งที่จะต้องได้รับพลังงานที่ดีที่สุด เพื่อส่งเสริมให้เจ้าของบ้านมีการเงินที่ดีเข้ามาหล่อเลี้ยงภายในครอบครัวนะครับ ส่วนการหาตำแหน่งห้องนอนเจ้าของบ้านในศาสตร์ฮวงจุ้ยปัญจธาตุจะให้ความสำคัญต่อการไหลเข้าของพลังงาน หรือเป็นห้องนอนที่รับลมมากที่สุดนะครับทีนี้การที่เราจะเลือกตำแหน่งห้องนอนของเจ้าของบ้าน ต้องดูพฤติกรรมของเจ้าของบ้านเป็นหลักนะครับ ถ้าหากพฤติกรรมของเจ้าของบ้าน เวลาเข้าห้องนอนแล้ว ชอบเปิดประตูระเบียง เปิดหน้าต่างเพื่อให้มีลมถ่ายเทเข้ามา การที่ท่านจะเลือกตำแหน่งห้องนอนของเจ้าของบ้าน ท่านก็จะต้องทดลองดูนะครับ ระหว่างห้องนอนบริเวณหน้าบ้านกับหลังบ้าน ห้องนอนไหนเวลาเปิดหน้าต่างแล้ว ลมพัดเข้าสู่ภายในห้องนอนได้มากกว่ากันนะครับสำหรับพฤติกรรมที่ชอบเปิดประตูระเบียงหรือหน้าต่าง ก็ให้เลือกตำแหน่งห้องนอนที่ลมพัดเข้าทางหน้าต่างมากที่สุดนะครับ ส่วนพฤติกรรมของเจ้าของบ้านอีกลักษณะหนึ่งก็คือ เวลาเข้าสู่ภายในห้องนอนแล้ว ไม่เคยเปิดประตูระเบียงหรือเปิดหน้าต่าง เพื่อให้มีอากาศถ่ายเทจากภายนอกเข้าสู่ภายในห้องนอนเลย อาจจะเป็นเพราะกลัวฝุ่น หรืออาจจะกลัวยุงหรือแมลงเข้าสู่ภายในห้องนอนนะครับ โดยจะเปิดเครื่องปรับอากาศทันทีเมื่อเข้าสู่ภายในห้องนอน ถ้าหากพฤติกรรมในลักษณะนี้ เวลาท่านเลือกตำแหน่งห้องนอน ท่านก็จะต้องเปิดประตูทางเข้าห้องนอนของแต่ละห้องและทดลองดูนะครับว่าห้องนอนไหนมีลมพัดเข้าทางประตูห้องนอนมากกว่ากันนะครับ ท่านก็เลือกตำแหน่งนั้นเป็นตำแหน่งห้องนอนของเจ้าของบ้านนะครับ สาเหตุที่ต้องเลือกในลักษณะนี้ก็เพราะว่าตำแหน่งห้องนอนของเจ้าของบ้านจะต้องเป็นตำแหน่งที่มีพลังงานไหลเข้ามาประจุมากที่สุดนะครับ ส่วนอากาศหรือพลังงานที่ไหลเข้ามาสู่ภายในห้องนอน จะส่งผลที่ดีหรือไม่ดี ก็ขึ้นอยู่กับองศาการไหลเข้าของอากาศนะครับ ซึ่งท่านก็สามารถย้อนไปดูคลิปต่างๆ เกี่ยวกับวิธีการปรับองศาพลังงานภายในห้องนอน ที่ผมได้เคยทำไว้นะครับ เพียงเท่านี้ท่านก็จะได้ห้องนอนที่เป็นตำแหน่งเจ้าของบ้านที่มีพลังงานที่ดีเข้ามาหล่อเลี้ยงแล้วนะครับ